เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ เอาละยังไงอิเคดะพอใจฟอร์มฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะกัมพูชาลั่นพร้อมชนกับเวียดนามเต็มประตูนะ เมื่องานนี้โฟโตชิอิเคดะเฮดโค้ชฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยพอใจกับฟอร์มลูกทีมหลังจากที่เอาชนะกัมพูชาไปได้ เจ็ดต่อศูนย์ เก็บ หก แต้มเต็มจาก สอง นัด พร้อมตั้งเป้ามีสมาธิก่อนเกมต่อไปจะพบกับเวียดนาม ขณะที่จณิสตาจีนันทุยาผู้ทำแฮตทริกในเกมนี้เปิดเผย ทีมพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์นะ โดยการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดที่สอง วันเสาร์วันที่ เก้า สิงหาคมที่รัฐไซสเตเดียม ประเทศลาว ทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มเหนือ เอาชนะทีมชาติกัมพูชาไปอย่างขาดลอย เจ็ดต่อศูนย์ เก็บเพิ่มเป็น หก แต้มเต็มจาก สอง นัด หลังจากฝูงกรุ๊ป เอ หลังจบเกมการแข่งขันฟูโตชิ อิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้บอกว่า เกมนี้อากาศร้อนมากเลยนะ ทำให้การเล่นค่อนข้างจะยาก แต่ก็ต้องชื่นชมลูกทีมที่รับมือได้ดี และก็สามารถยิงประตูได้มากมาย เฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นได้กล่าวถึงโปรแกรมนัดต่อไปนะว่าเราได้ศึกษาการเล่นของเวียดนามมาบ้างแล้ว พวกเขาเป็นทีมที่มีเทคนิคที่ดีมาก เราต้องเตรียมความพร้อม เตรียมทีมให้พร้อมที่สุด เกมต่อไปสำคัญมากเลยนะ และเราจะโฟกัสเพื่อคว้า สาม แต้มในครั้งนี้ให้จงได้ด้านจณิสตาจินันทุยา นรุกคนสำคัญของทีมซึ่งคว้ารางวัล Player of the Match จากการทำแฮตทริกในเกมเกมนี้ได้กล่าวบอกว่า คิดว่าทีมเราต้องเตรียมตัวกันมาค่อนข้างจะดี น้องๆรุ่นใหม่เข้ามาหลายคน ซึ่งก็ช่วยเพิ่มพลังให้กับทางทีมของเรา เราเองนั้นก็พยายามเต็มที่ทุกนัด และตอนนี้ก็เริ่มคิดถึงรอบต่อไปแล้ว โดยเวียดนามเป็นทีมที่มีคุณภาพ นักเตะหลายคนก็มีทักษะส่วนตัวที่ดีเราได้ศึกษามาบ้างแล้ว และก็พร้อมที่จะรับมือเต็มที่ในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนามอันดับที่ สามสิบเจ็ด ของโลก วันในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดที่ สาม วันที่ สิบสอง สิงหาคม ณ สนามรัชชัยสเตเดียม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่องททบ ไฟว์ เอช ดี เอ เอส Play บี จี Sports Television Now และก็เพจ เอฟ เอ Thailand ในครั้งนี้ก็ฝากให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีลงอุ่นเครื่องโรงเรียนมัธยมตากสิน ยู สิบแปด ปีนะ โดยกันนี้เมื่อวานนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีณสนามภายในพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทจังหวัดชลบุรีฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ลงทำการอุ่นเครื่องเพื่อทดสอบทีมกับโรงเรียนมัธยมตากสินรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี โดยการอุ่นเครื่องในครั้งนี้เองแข่งขันกันแบบ สี่ ควอเตอร์ ควอเตอร์ละ ยี่สิบ นาที โดยเน้นไปที่การทดสอบนักกีฬาเป็นหลัก เพื่อให้นักกีฬาได้ลงสนามครบทุกคน และก็มีจำนวนนาทีที่เหมาะสม โดยหลังจากนี้ไปทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปี จะลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องของการเก็บตัวรอบสองที่พัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรีไปจนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปี มีโปรแกรมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีอาเซียนคัพซาอุดิอาระเบีย สองพันยี่สิบหก Qualifier จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน โดยที่ไทยนั้นอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับทางด้านของคูเวต เติร์กเมนิสถาน มองโกเลีย และก็มันดีฟ โดยจำเป็นนะที่จะต้องได้แชมป์จาก เจ็ด กลุ่ม ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีอาเซียนคัพซาอุดิอาระเบีย สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้กันต่อไปในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์น้องๆเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงจณิสตาเปิดใจหลังกดแฮตทริก ช่วยชบาแก้วอัดกัมพูชาไปถึง เจ็ดต่อศูนย์ โดยกองหน้าจากสโมสรกรุงเทพมหานครได้เปิดเผย หลังทำแฮตทริกช่วยชบาแก้วในศึกฟุตบอลหญิง ชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า เกมอัดกัมพูชาไป เจ็ดต่อศูนย์ ซึ่งงานนี้จณิสตาจินันทุยากองหน้าฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้เปิดเผย หลังลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า หรือว่าอาเซียน Women เอส เอส ไอ จี เซเนเรตี้คัพ สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดที่สอง พาที่พาทีมยิงถล่มกัมพูชาไป เจ็ดต่อศูนย์ โดยหลังเกมนี้นะครับผมจณิสตายันทุยาก็ที่คว้า Player of the Match เปิดเผยบอกว่าคิดว่าพวกเราก็เตรียมตัวมาดีพอสมควรนะ มีผสมรุ่นน้องเข้ามาเยอะ แต่เราเองก็เตรียมความพร้อมพอสมควร ก็คิดถึงรอบต่อไปอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนเราก็ทำเต็มที่ พวกเราก็ศึกษาเวียดนามมาพอสมควร และก็พร้อมรับมือกับฝ่ายตรงข้าม เวียดนามก็มีนักเตะหลายคนที่ทำผลงานได้ดี และทักษะส่วนตัวดี เราก็เตรียมความพร้อมในครั้งนี้มา เพื่อรับมือกับจณิสตาสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย จะทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดที่สาม พบกับเวียดนามอันดับที่ สามสิบเจ็ด ของโลกที่รัสไซสเตเดียมวันที่ สิบสอง สิงหาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่องททบ ไฟว์ เอช ดี เอ อาร์ เอส Play True Vision Now เพจ เอฟ เอ Thailand ไทย Women Football และก็ YouTube ช้างศึกในขณะนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้ทีมชาติสิงคโปร์ยุคใหม่ ฟอเรสต์ ลีเพิ่มโบนัสเบี้ยเลี้ยงสร้างแรงจูงใจนักเตะ หก ในครั้งนี้นะ เมื่องานนี้สมาคมฟุตบอล เอฟ เอ เอส ปรับโครงสร้างโบนัสครั้งใหญ่ภายใต้การบริหารงานของ ฟอเรสต์ ลี และก็เพิ่มเงินรางวัลชนะ สาม เท่าตัว และก็ค่าเบี้ยเลี้ยงซ้อมเกือบ สอง เท่า พร้อมกับเดินหน้าในการสรรหากุนซือคนใหม่ไปลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยสมาคมฟุตบอลสิงคโปร์หรือว่า เอฟ เอ เอส เตรียมเดินหน้าในการสรรหากุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อจะลุยศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบสาม โดยภายใต้การบริหารงานของ ฟอเรสต์ ดี มหาเศรษฐีนักธุรกิจชื่อดังซึ่งก็เพิ่งที่จะเข้ารับตำแหน่งประธานสมาคมก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นโดยหนึ่งในมาตรการสำคัญก็คือการเพิ่มโบนัสชัยชนะของผู้เล่นเป็น สาม เท่า และก็เพิ่มค่าเบี้ยเลี้ยงฝึกซ้อมในประเทศเกือบ สอง เท่า เพื่อสร้างแรงจูงใจและก็พัฒนาศักยภาพทีมชาติให้ก้าวสู่มาตรฐานที่สูงขึ้นในขณะนี้ โดย ฟอเรสต์ ลีก็เปิดใจถึงเหตุผลที่เข้ามารับตำแหน่งนี้บอกว่าการที่ทีมชาติสิงคโปร์ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีพ่ายต่อทางด้านของฝั่งมาเลเซียไป ศูนย์ต่อเจ็ด ซีเกม สองพันยี่สิบสาม เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ตัดสินใจก้าวเข้ามาบริหารพร้อมยอมรับนะว่าสิงคโปร์อาจจะไม่ใช่ทีมชั้นนำของภูมิภาคในครั้งนี้ แต่ว่ามั่นใจได้เลยนะว่าหลังจากนี้ไปจะมีกลไกในการพัฒนาฟุตบอลที่ชัดเจนและก็ยั่งยืนยิ่งขึ้น โดยเขาได้บอกว่าผมรักฟุตบอลเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับผมและฟุตบอลนั้นมอบความตื่นเต้นและก็ประสบการณ์มากมายให้กับชีวิตและผมเองก็ได้ซาบซึ้งใจกับสิงคโปร์ที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทีมไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรือว่าธุรกิจเรามีภารกิจที่เรียกว่าในตอนนี้ และก็หาเงินช่วยได้เรานั้นจะหาวิธีทำให้มันเกิดขึ้นไวๆนี่คือความมุ่งมั่นในระยะยาวและก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะพัฒนาระบบฟุตบอลให้ถูกต้องเป็นขั้นตอนต่อไปในครั้งนี้ ฟอเรสต์ ลีได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับเพียงแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรสิงคโปร์มุ่งหน้าต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแข้งเทพมุ่งสู่จีนทรูแบงคอกพร้อมกับดวลเฉิงตูเหริงเฉินรุ่นตั๋ว เอ ซี แอล Elite โดยการนี้แข้งเทพทรูแบงคอกนะฮะออกเดินทางจากด้านของท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิมุ่งหน้าเข้าสู่ รัฐประเทศจีนเพื่อลงทำการแข่งขันในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพัน ยี่สิบห้า รอบคัดเลือกในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้ภายใต้การนำของโค้ชแบนทัตวันศรีปาน และก็ทีมนักเตะชุดใหญ่ทีมแข้งเทพ จะลงสนามดวลกับเฉิงตูเหริงเฉิน เอฟ ซี ตัวแทนจากคณะของ Chinese Super League วันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามเฉิงตูฟินิกซ์ฮอลล์สเตเดียม โดยกติกาในการชี้ชะตาในการเข้ารอบในครั้งนี้ แข่งขันในรอบคัดเลือกครั้งนี้ใช้ระบบนัดเดียวจบ หากผลเสมอ เก้าสิบ นาทีจะมีการต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที และหากยังหาผู้ชนะไม่ได้จะตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษ โดยทีมที่คว้าชัยชนะไปได้ได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปสู่การเล่นรอบต่อไปในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ ทีมสโมสรตัวแทนของประเทศไทยในครั้งนี้กันด้วยครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ